ตอน 5 ฮีโร่จำเป็น หลังเลิกเรียนนโม ภู ต้นเดินกลับบ้าน พอเดินไปได้พักหนึ่งก็ผ่านไปเจอกับรถตู้จอดอยู่ริมถนน ชายคนหนึ่งกำลังทำท่าทางเหมือนชักชวนแกมบังคับให้เด็กชายขึ้นรถตู้ไปกับเขา เด็กชายคนนั้นพยายามขัดขืนนโม ภู ต้น เห็นท่าไม่ดีเลยปรึกษากันว่าจะเอายังไง ด้วยความที่มีนิสัยใจร้อน ภูรีบชักชวนเพื่อนให้เข้าไปช่วย ขณะที่ต้นกลัวว่าจะได้รับอันตรายจึงรีบห้ามไว้บอกว่าอย่าเข้าไปช่วยเลยนโมพยายามตั้งสติคิดหาวิธีแล้วบอกเพื่อนๆให้ใจเย็น หลังจากปรึกษากันก็สรุปว่าจะช่วยเด็กคนนั้น ขณะที่ทั้งสามจะเดินเข้าไปตามแผนที่วางไว้ จู่ๆต้นก็วิ่งหนีไป ทิ้งให้ภูกับนโมอยู่กันสองคน ภูบอกว่าต้นคงกลัวมากจนทิ้งเพื่อนไปแล้วนโมบอกภูว่าให้ปล่อยต้นไปและให้ทำตามที่ตกลงกันไว้ ทั้งสองช่วยกันตะโกนว่าไฟไหม้ แค่อึดใจเดียว ชาวบ้านก็แห่กันออกมาเต็มไปหมด จ่าเอี่ยมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มากับต้นพอดี ผู้ชายคนนั้นปล่อยเด็กแล้วรีบขับรถตู้ออกไป จ่าเอี่ยมวิทยุเรียกกำลังเสริมก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป ชาวบ้านถามไถ่ถึงเรื่องที่เด็กคนนั้นถูกจับ เด็กชายคนนั้นเล่าเรื่องราวให้ฟัง ชาวบ้านนึกขึ้นได้ ถามนโมถึงเรื่องไฟไหม้ว่าเกิดไฟไหม้ที่ไหน นโมกล่าวขอโทษชาวบ้านทุกคนแล้วบอกว่าเคยดูในโทรทัศน์ ในรายการแนะนำว่าหากอยากให้มีคนออกมาเยอะๆต้องพูดแบบนี้ เพราะบางครั้งหากชาวบ้านรู้ว่าเป็นสถานการณ์เสี่ยง อาจจะไม่มีใครออกมาช่วย ชาวบ้านต่างให้อภัยและชมเชยทั้งสามว่ารู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ในที่สุดจ่าเอี่ยมก็จับชายสองคนนั้นได้สำเร็จ และชมเชยเด็กๆทั้งสามพร้อมกับบอกทั้งสามว่าชายสองคนนี้เป็นแก๊งลักเด็ก หากจับเด็กไปได้จะเอาเด็กๆไปขายเป็นขอทาน เป็นแรงงานและอีกสารพัดนโมกับต้นบอกกับภูว่าทีแรกเข้าใจว่าต้นจะหนีเอาตัวรอด แต่ที่ไหนได้ต้นไปตามจ่าเอี่ยมมาช่วยทั้งสองคน ต้นหัวเราะและบอกว่าตนไม่มีทางทิ้งเพื่อนอยู่แล้ว